ถึงแล้วค่ะบ้านโฮมฮัก มูลนิธิสุธาสินีน้อยอินทร์ ซึ่งที่นี่สำหรับเด็กๆหลายคนนะคะ ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่อบอุ่นของเขาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปี แต่พวกเรา ที่ดูแลน้องๆที่ไม่มีบ้านเกิด โตไปไม่รู้จะกลับไปที่ไหน หลายคนที่โตขึ้นมา
อย่าบัง
ออกไปไม่มีปัญหาสุขภาพ ไม่มีบ้านให้กลับ ก็ต้อง กลับมาหาแม่จี ก็เลยได้มีบ้านพักสำหรับผู้ป่วยก็ไม่แย่ เพราะเราก็จะได้ไม่ต้องมารวมกับน้องๆ
แรงนะลูกน้องจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของสุพนิกาชาแนลนะคะ และคลิปนี้น่าจะเป็น EP แรกของปี 2567 ค่ะ ซึ่งก็ด้วยงานนะคะ แล้วก็ภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่างเนาะ ก็อาจจะทำให้ไม่ได้มาทำคลิปกัน หายไปกันช่วงหนึ่งเลยนะคะ
วัดป่าหนองไคร้
และวันนี้อยากจะพาเพื่อนๆและแฟนเพจทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ กับกิจกรรมวันนี้ที่บ้านพักมูลนิธิสุธาสินี
เขตชุมชนนกขนก็เลย
หรือว่าบ้านโฮมฮักจังหวัดยโสธร กับโครงการมอบนมให้กับน้องตามดำริของหลวงปู่ประสารสุมโนค่ะ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ได้มีเมตตาต่อบ้านมูลนิธิโฮมฮักมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีในการทำบุญใหญ่ของเราด้วยค่ะทุกคนระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางเข้าไปยังกุฏิของหลวงปู่ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยค่ะ
บ่ได้มาฟ้อนจักเที่ยมันค่ายาก
และแล้วเราก็เดินทางเข้ามาจนถึงกุฏิของหลวงปู่ที่อยู่ด้านในวัดนะคะ ทุกคนวันนี้ก็
แม่จอด
รถเยอะพอประมาณนะคะ
ข้างรถพี่ตรงนี้
เพราะว่าวันนี้เราจะร่วมเดินทางไปมอบนมให้กับน้องพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป
หมดแล้ว
กราบหลวงปู่ด้านในกันเลยนะคะ วันนี้หลวงปู่ท่านอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังธรรมจากหลวงปู่กันสักนิดนึงนะคะ
เสียงเขา ขอดูลายมือ ขอดูลายมือแต่ไม่มี ต้นในตัวมีแต่เสียง เนี่ยเขาก็ดู เขาก็บอกว่า โอ้ ลายมือนี่ดีนะ คนมีบุญลงมาเกิด ว่าดี อันนี้เรียกว่าคนมีบุญลงมาเกิด
สาธุ อย่าบัง
เมื่อคนมีบุญลงมาเกิดเขาก็ว่า ยังไม่เชื่อ หลวงพ่อเคย ทำไป ถ้าไม่เชื่อจะทำอะไรต่อไป ต้องมีการทดสอบ นี่ ทดสอบยังไงล่ะ คอยดู เมื่อคอยดูแล้วก็ไม่นานก็ ฟ้ามาผ่า เขาทดสอบ ฟ้ามาผ่า เห็นบ่
ครับผม
อันนี้เป็นหลักฐาน นี่ อันนี้ฟ้ามาผ่า อันนี้มีหลักฐานพยาน เป็นหลักฐาน ที่ว่าเดือนปีเกิด
วันที่ 26 พฤษภาครับ 2566
66ปีนี้เท่าไหร่
67
เจ็ดโอ้พี่กายเนาะพี่กาย เนี่ย
เมื่อเวลา 15 นาฬิกา
คุณ จำเวลาได้หมด ธรรมดา อันนี้นะ ที่เป็นที่มาที่ จะแก่พระ สมเด็จพระประธานอะไร อันนี้ที่ไปที่มาพระมาผ่า ทดสอบไปก่อน ทดสอบ ก็แปลว่าคนมีบุญลงมาจริง ไม่ใช่ของปลอม ของจริงเลยนะไม่ใช่ของปลอม
สาธุ
หายสงสัยหรือยัง หาย ถ้าหายสงสัยก็จะแจกให้ เอาเข้ามาเอา ได้ทุกคนนะ
ได้แล้ว ค่ะหลวงปู่ท่านก็ได้เล่าประวัติให้ฟังนะคะ ว่ามีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างพอเล่าเสร็จแล้วก็ได้แจกพระนะคะ รุ่นฟ้าประทานเป็นรุ่นแรกที่หลวงปู่ได้ทำมาให้กับลูกศิษย์ด้วยค่ะ แล้วเราก็ได้ยาหม่องกลับมาด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปยังมูลนิธิกันเลยจ้า ถึงแล้วค่ะบ้านโฮมฮัก มูลนิธิสุธาสินีน้อยอินทร์ซึ่งที่นี่สำหรับเด็กๆหลายคนนะคะ ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่อบอุ่นของเขาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้จะมี กลุ่มเด็กๆไป มีหลับอยู่
อ๋อมีเด็กเล็กด้วย
วันนี้หลวงปู่นะคะ ท่านก็ได้เดินทางมามอบนมให้กับมูลนิธิด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ ท่านเคยดำริไว้นะคะ เมื่อครั้งที่ท่านน่ะเยาว์วัยนะคะ พระมารดาของหลวงปู่ท่านไม่มีนมให้ท่านดื่มนะคะ ท่านก็เลยได้ดื่มนมจากมารดาท่านอื่นนะคะ ท่านก็เลย มีดำรินะคะ ในการจัดตั้ง โครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งก็ได้ลูกศิษย์นะคะ ได้ถวายนมมาจำนวนมากค่ะ ท่านก็เลยได้นำมามอบให้กับมูลนิธิบ้านโฮมฮัก แล้วก็เด็กที่ด้อยโอกาสนะคะ
อ้าวเด็กๆพนมมือขึ้น วันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราบ้านโฮมฮักนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่ได้เมตตา มาเยี่ยมมาหาพวกเราถึงที่เลยนะครับ เราจะได้กราบนะครับ พระเจ้าพนมมือขึ้น พวกเราพนมมือขึ้นกราบ กราบ กราบ กล่าวพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธภะ คะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สวากขาโต
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนัมสสามิ
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
สุปฏิปัน โนภะคะวะโตสาว กสังโฆ
กสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามา มิ ของสถานที่ที่แน่นอน ตรงนี้เป็นอะไรครับ วันนี้ พอดีแม่จิ๋วหลวงแม่พาเด็กไปทำกิจกรรมที่อุบลกันไปพอดีมีวัดที่วัดภู สร้างวัดสร้างเจดีย์กันก็เลยได้พาเด็กๆกลุ่มเด็กโต ไปช่วยกันสร้างวัด ไปช่วยหลวงพ่อนะครับ
ทั้งหมดกี่คนจ๊ะ
คือ
เด็กๆจะมีทั้งหมด 65 คนนะคะ ตอนนี้ที่เราเรียนอยู่ แล้วก็ เด็กๆในปิดเทอมเนี่ยก็ค่ะที่ แม่ติ๋วค่ะ ก็จะมีทั้งไปเรียนที่โรงเรียนประจำที่กรุงเทพนะคะ เรียนที่โรงเรียนกีฬานะคะ แล้วก็กลุ่มที่เหลือนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เรียนในยโสธรค่ะ แล้วก็เป็น
ใช่
ที่
จะฝึกด้านแบบนี้
เขา คนไหนที่เรียนไม่ได้ เขาก็จะ ฝึกเกี่ยวกับอาชีพนะคะที่เป็นเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ที่บ้านค่ะเราก็จะแบ่งเป็นตามปัญหาของเด็กค่ะ
แล้วก็วันไหนมี65 ใช่ 65 คน 65 คน
ค่ะก็ขออนุญาต อธิบายสั้นๆนะคะว่ามูลนิธิแห่งนี้มีเด็กอยู่ประมาณ 65 คนค่ะก็มีทั้งเด็กโตแล้วก็เด็กเล็กนะคะบางส่วนก็ได้ไป เรียนต่อนะคะไปเรียนหนังสือที่อื่นนะคะแต่ก็ยังกลับมาและที่นี่ก็ยังสนับสนุนนะคะกับทุกๆโอกาส ฟังหลวงปู่ท่านได้กล่าวให้กำลังใจและก็ให้คติธรรมคำสอนกับเด็กๆกันค่ะ
ขอให้ลูกหลานทุกคนนะ เมื่อเป็นที่นี่แล้วคนที่จะ สร้างเป็นคุณงามความดี เพราะการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ยากแสนยาก นี่แหละพวกเราทั้งหลายเนี่ย
อืม
เหมือนเราบอก พูดแล้ว
<laughs>
สู้ไปสู้บนไปใส่ ฮะโอ้ย นี่แหละ ขนาดนี้มันก็คิดเป็นได้แล้วนะ ดีชั่ว ก็รู้จักว่ามันดีมันชั่ว สิ่งไหนดีก็ทำ สิ่งที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำ อันนี้ดีและชั่วก็ค่อยแยกออก แต่ว่าจะโชคดีพวกลูกหลานทุกคนที่ได้เกิดมา ให้เป็นมนุษย์เนี่ยก็คือว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐ ดีชั่วกับตัวเราทำเอง นี่ก็แยกออกมาให้เราเป็นอย่างนี้ อย่าไปน้อยใจ อย่าไปน้อยใจ อย่าไปทำใจน้อยนะใจใหญ่ๆ ถ้าเราเกิดมาจาก ชาติในชาติใดก็ขอให้ตั้งใจทำแต่ความดี เกิดมาเป็นคนเสียทีก็สร้างความดีเอาไว้ เอาละเท่านี้ก็พอแล้ว
สาธุพร้อมกัน
สาธุ ค่ะ เป็นคำสอนสั้นๆ ง่ายๆ แต่บาดลึกกินใจแล้วก็ได้ใจความให้ข้อคิดที่ดีแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับเราได้เยอะจริงๆนะคะ
หลวงปู่กลาง
ข้าวเดียวหลวงพ่อหันหา
เออนั่นละมอง สาธุ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปีแต่พวกเรา ที่ดูแลน้องๆที่ไม่มีบ้านเกิด โตไปไม่รู้จะกลับไปที่ไหน หลายคนที่ โตขึ้นมา ออกไปไม่มีปัญหาสุขภาพ ไม่มีบ้านให้กลับ ก็ต้อง กลับมาหาแม่ชี ก็เลยได้มีบ้านพักสำหรับผู้ป่วยก็ไม่แย่ เพราะเราก็จะได้ไม่ต้องมารวมกับน้องๆเราไม่รับก็ไม่ได้เพราะเขาจะไปอยู่ที่ไหนข้างถนน มันก็เป็นภาระสังคมใช่ไหม ก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ครูบาอาจารย์ ช่วย บริจาคข้าวของอาหารแห้งแบบนี้ เพราะว่า เรามีอีกพื้นที่หนึ่งเราก็ทำไร่เหมือนกันทำนาเหมือนกัน แต่ได้ เราช่วยกัน ทำกัน ตามกำลังเด็กๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ออกไปเสร็จให้
แข็งแรงนะลูกต้นกล้า เขายิ้มนะเขายิ้ม
บอกให้เขายิ้มเขายิ้ม ใช่ค่ะพี่เขาเหมือนเขารู้ว่าเรามา ขอบคุณครับอ๋อสีน้ำเงิน ได้สีขาวได้แล้วค่ะ อ๋อมีสี
ไหนขอแลกสีชมพูขอแลกสีชมพู
อ๋อสีชมพู แล้วก็ได้สีชมพูแบบนี้
และวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นพิธีการส่งมอบนมให้กับมูลนิธิบ้านสุธาสินีน้อยอิน หรือว่าบ้านโฮมฮักแห่งนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเดินทางมาส่งหลวงปู่ท่านขึ้นรถกลับกุฏินะคะ
ใช่
ไม่พักก็ทำโอเคนะ ร้านสระผมร้านอะไรยังบริการเหมือนเดิมไหม
ไม่มีแล้วครับ
พักแล้ว
ใช่ครับเพราะว่ารุ่นที่โตขึ้นมาก็คือออกไปทำงาน
อุ้ย87
สำหรับเรานะคะ การที่เราได้มาพบกับหลวงปู่ในครั้งนี้ หลวงปู่ท่านก็ได้มีเมตตาให้เราได้เข้าพบด้วยนะคะสำหรับประวัติของหลวงปู่นั้นสามารถหาข้อมูลได้จากสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เราจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังวัดวังมัจฉาหรือวัดที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
ไข่ติบก่อน โอ้ยใส่กับมีหมู
แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ครองที่สมกัน แม่ท่านคงมากันอยากให้มีลูกนั้นได้คนดี
เอา นี่นะคะ หุ่นเต้นหมอลำซิ่งนะคะ คราวที่แล้วเรามาหยอดอ้ายผู้นี้ คราวนี้เราจะมาหยอด พี่คนสวยคนนี้นะคะ นี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักกันเนาะ คนคือกัน
คันเว้าจังซั่นจะให้ยืนยันได้บ่น้อนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดให้ผ่าน
นอกจากที่นี่จะมีไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือหุ่นเต้นหมอลำซิ่งแล้วยังมีท้าวเวสสุวรรณให้เรากราบไหว้แล้วก็ขอพรไม่ว่าจะขอในเรื่องการงานการเงินต่างๆนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเนื่องจากมีผู้มาแก้บนหลายท่านแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปแห่งนี้ สุดท้ายอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตอนหลวงปู่แสนหนูเราเสียใจเสียใจ จะไปจะไปจะไปโอ้มาอีกทีท่านสิ้นแล้ว